มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ทรงเปิดตัวคอลเลกชันชุดชั้นในแฟชั่น เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 เพจ Royal World ประเทศไทย ได้เพิ่มรูปภาพใหม่ 5 ภาพลงในอัลบั้มไทยแลนด์ โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปทรงเปิดงาน ซึ่งเป็นแบรนด์ของสิริวัณณวรี จับมือร่วมกันกับวาโก้ แบรนด์ชุดชั้นในชั้นนำระดับโลก ร่วมกันทำโครงการรณรงค์เกี่ยวกับมะเร็งเต้านม หารายได้มอบให้โครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ด้วยเครื่องแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศ ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน กรุงเทพมหานคร เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีทรงเปิดตัวคอลเลกชันชุดชั้นในแฟชั่น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ